สวัสดีครับ ผมชื่อตุ่ยครับ นิสัยดื้อซนไม่นิ่ง ไม่มีมารยาทเลย รู้เรื่องนี่ ฟังรู้เรื่อง ใช่ไหม แต่ชอบดื้อ ชอบแกล้งตุ่น นิสัยไม่ดี จะกินไหมขนมน่ะ จะกินไหมขนมน่ะ ใช่ไหม พอแล้วเนาะ เดี๋ยวอ้วนเกิน เดี๋ยวไม่สมาร์ทนะ เดี๋ยวไม่สมาร์ทไม่หล่อ พอละนะ จะนั่งก็นั่ง จะนอนก็นอน โอเคไหม <laughs> รู้เรื่องนี่ ที่เอียงหัวฟังนี่รู้เรื่องใช่ไหม นิ่งสิ นิ่งสิ เราไม่นิ่งนี่ ถ้านิ่ง เดี๋ยวได้กินอีกขนมน่ะ ใช่ไหม เราตกลงกันแล้วนี่ ฟังรู้เรื่อง ฟังรู้เรื่องนะเนี่ย